ก่อนกินข้าวก็จะประมาณนี้ FC พี่ใสพี่ทองพี่ยอด มาดูพี่ยอด พี่ใสกินข้าวกันนะครับ ก่อนกินข้าวประมาณนี้โน่นกินอาหารโน่นเยอะแล้วว่าลูก เนี่ยอาหารเม็ดออเดิร์ฟเขาเรียกออเดิร์ฟเขาเนี่ย อ้าว เวลากินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วฟังเพลงไปด้วยนะครับ ข้าวกับปลาทูนะครับข้าวคลุกปลาทู มื้อละ1ตัว กินเช้าเย็น เช้ากับเย็น ไม่ต้องมองหน้ากินเข้าไป นี่นะครับแต่ละวันก็จะประมาณนี้ตอนเช้าตอนเย็นนะครับกินข้าว2มื้อ ส่วนอาหารเม็ดถนนก็จะเทไว้ให้ตลอด เทไว้ให้กินทั้งวัน อันนี้ก็เป็นมื้อประจำเขาเช้า1มื้อ เย็น1มื้อ วันหนึ่งทานข้าว2มื้อ อาหารก็จะเป็นปลาทูมื้อละ1ตัว อิ่มไปเลยพี่ทอง ก่อนทานข้าวก่อนกินข้าวเนี่ยเขาก็จะกินอาหารเม็ดก่อนนะครับ อาหารเม็ด นี่พี่ฝอยทองนะครับ คนนี้ชื่อพี่ฝอยทองครับ อันนี้พี่ทองใสครับ พี่ทองใสเนี่ยจะเป็นพี่ใหญ่นะครับ ตัวใหญ่สุดด้วย น้ำหนัก 7 โลกว่า ส่วนพี่ฝอยทองอิ่มแล้วเนี่ยก็ 6 โล ส่วนน้องทองหยอดก็ 4 โลกว่า อ้าว อิ่มแล้วไปกินโน่นต่อ นี่ <laughs> ยื่นมองกล้องเลยนะเขา น้องหยอดครับ อันนี้ชื่อทองหยอดครับ ไปกินน้ำนะลูกไป กินข้าวอิ่มแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วจะรอเข้าบ้าน อันนี้เหลือนี่ก็ น้องหมาครับ มีน้องหมาด้วย พี่ใสที่เขาอ้วนเพราะว่าเขากินเยอะ แล้วก็พี่ทอง พี่ทองก็กินเยอะ กินทั้งข้าว กินทั้งอาหารเม็ด ไม่ใช่อะไรนะเนี่ยจะรอเข้าบ้านนะเนี่ย ไปกินน้ำก่อนลูก มาเข้าบ้านได้ อันนี้น้องอิ่มหมดแล้ว เขาก็ยังกินต่อครับ เพราะว่าพี่อ้วนครับ พี่อ้วนครับ พี่อ้วน ส่วนนี้ก็รอกินครับ รอก่อน โน่นอีกตัว บ้านนี้หมากลัวแมว ส่วนคนนี้ก็รอจะเข้าบ้านต่อ มา ไม่ได้ เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปทำงาน มา เดี๋ยวค่อยเข้า พ่อกับแม่มาก่อน ตอนเย็นค่อยเข้าบ้าน มา พูดให้รู้เรื่อง มานี่มา ส่วนพี่ทองใสก็เช่นเคยครับ พี่อ้วนครับ ก็ยังกินอยู่ครับ ไม่อิ่มง่ายๆครับ พี่คนนี้ ส่วนคนนี้ก็รอเข้าบ้านเช่นเคยครับ แล้วก็มีการมองหน้าพ่อครับ ฮะ จะเข้าบ้านเหรอ หืม น้องจะเข้าบ้านไง มา จะเข้าบ้านได้ไงแล้ว ทักทาย FC หน่อย นี่สวัสดีครับเลยลูก นี่ ครับ ทำไมลูก เข้าบ้านเหรอ ทำไมเข้าบ้านเหรอ เหรอ เข้าได้ ฮะ เข้าบ้านเลย ไป หันมามองพี่คนนี้ก็ยังกินต่อครับ เวลาผ่านไปแล้ว 6 นาทีพี่ก็ยังกินต่อครับ น้อง มานั่งให้กำลังใจพี่กินครับ เพราะว่าพี่อ้วนครับ นี่น้องทองหยอดนะครับ ส่วนนี่ พี่ทองใสครับ อันนี้พี่ฝอยทอง พี่ฝอยทองอิ่มแล้ว มานั่งเฝ้าต้นไม้ให้แม่ครับ ส่วนพี่ทองใสนั่นหรือ ก็ยังกินอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่แหละครับเขาแหละครับถึงอ้วนจัด เอาก้างปลาติด ก้างปลาทูติด ส่วนเจ้าสองตัวนี้ก็รออย่างมีความหวังครับว่าเมื่อไหร่พี่ทองใสจะอิ่มเนาะ เราจะได้กินมั่ง แต่ละเช้าก็จะประมาณนี้ครับ ผ่านไปแล้ว 10 นาที คุณพี่เขาก็ยังกินข้าวอยู่เหมือนเดิม ก็อย่าลืม FC กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอธิภัทร นนทภาด้วยนะครับ พี่เขาอิ่มแล้วครับ ดูว่าพี่เขาจะไปไหนต่อครับ นี่แกบอินิน กินด้วยกัน อย่าแย่งกัน กินด้วยกันลูก นะครับ กิจวัตรแต่ละวันตอนเช้าก่อนจะไปทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ให้อาหารน้องแมวน้องหมานะครับ หมานี่ก็ไม่ใช่หมาตัวเองนะครับ เขามาขอกินทุกวันนะครับ หมาเพื่อนบ้าน ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องอธิภัทร นนทภานะครับ ก็เป็นบรรยากาศการให้อาหารน้องๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศหลังบ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีต้นไม้เยอะแล้วก็มีนกนะครับ สัตว์นานาชนิดนะครับ กระรอกกระแตนะครับมาอยู่หลังบ้าน นกเขาก็จะมารอกินข้าวครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กับช่องอธิภัทร นนทภาครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับไม่ต้องมามองหน้า กินเข้าไปพ่อจะไปทำงานแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอธิภัทร นนทภาครับ วันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศหลังบ้านนะครับ ให้อาหารน้องหมาน้องแมวนะครับ